คัดต้นพันธุ์ก่อน นะครับ ผมจะใช้วิธีการง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปปักชำหรือว่าขยายได้เลย สวัสดีครับ พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชำ ต้นหญ้าหวานหรือว่าสเตเวียนะครับ ที่ผมรีวิวไปแล้วว่าประโยชน์ของมันมีเยอะแยะมากนะครับ ใช้แทนน้ำตาลได้ นี่คือสเตเวีย ผมมีเทคนิคนะครับทำยังไงให้มันติด 100% นะครับ เดี๋ยวผม จะให้ดูพวกที่มันติดแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ ถือว่าติดแล้วนะครับ เราก็รอนิดนึงแล้วก็ให้รอแยกนะครับ รอแยกลงกระถาง จริงๆแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยคือ ผมชำไว้ขาย ต้นหนึ่งนะต้นละ50 บาทนะครับ มีคนมีออเดอร์มา ตลอดนะครับ มีออเดอร์มา ให้ทำตลอด สำหรับหญ้าหวาน วิธีการที่ผมทำก็คือนะครับ ก็คือตอนแรกเราคัดต้นพันธุ์ก่อน นะครับ ผมจะใช้วิธีการง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คัดต้นพันธุ์ของผมก็ เวลาผมจะคัดนะครับ ผมก็จะดูรากมันด้วย ดูรากมันก่อนนะ ว่าข้างล่างมันมีรากออกมาไหมครับ ก่อน เนี่ยต้นนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หักเลยแก๊ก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  นี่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  นะครับ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับ ถ้ามีรากแบบนี้แล้วก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เอาไปปักชำหรือว่าขยายได้เลย มันจะมีดินเก่านะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็ถุง นี่ผมก็เอาดินเก่า ทำให้มันแตกนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหญ้าหวานนั่นเนี่ย นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วผมก็เริ่มเอาดินใส่นะครับ ผสมดินกับปุ๋ยหมักตรงนี้นะครับ ปุ๋ยหมักของผม อันนี้คือปุ๋ยหมัก ผสมดินเข้าไป ปุ๋ยหมักไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่า เดี๋ยวรากมันจะมีปัญหานะครับ รากของ ตัว รากของต้นหญ้าหวานนะครับ โอเค ครับเนี่ย ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ทั้งดินเก่าทั้งปุ๋ย หมัก ผมก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำให้เปียกเลย รดน้ำนะครับรดน้ำให้เปียก ให้มันมีความชื้นนะครับ ชื้นยิ่งดีนะครับยิ่งชื้นยิ่งดี ทีนี้นะครับ ผมมีเทคนิค นิดนึงนะครับก็คือ ในตอนที่เรา จะเอาต้นหญ้าหวานของเราลงไปนะครับ ต้นหญ้าหวานมันรากมันจะบอบบางนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ผมก็แอบจำเข้ามา ก็คือ ผมจะใช้ <coughs> ทรายนะครับทรายเนี่ย แช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้ประมาณ1 คืน แช่น้ำไว้ แล้วทีนี้ผมก็จะเอามา ทำเป็นรูตรงกลางนะครับ ผมจะเอาดินออกก่อน เอาดินออกนะครับ <coughs> แล้วก็เอาทรายลงไป เพื่อที่จะให้ทรายนะครับ มันเป็น ตัวเชื่อม แล้วก็ไม่ทำให้รากมัน มีปัญหานะครับ ทีนี้ผมก็จะเจาะรูนะครับ แสดงว่าตอนนี้คือ รากของหญ้าหวานก็ จะเจริญเติบโตอยู่กับทรายก่อนนะครับเจริญเติบโตอยู่กับทรายก่อน ผมจะหักนะครับ ผมจะหัก ตรงนี้ นะครับออก พวกนี้เราก็สามารถเอาไปต้มใส่ชาได้เลยนะครับเนี่ย หวานมาก ผมก็เอา ใบข้างล่างมันออก เหลือใบประมาณนี้ก็พอนะครับ ใบพวกนี้เราก็เอาไปต้มไป ทำอะไรได้อีกนะครับ การของผมก็คือ เอาลงไปเลยนะครับ เอาลงไปแล้วก็ ปรับต้นให้มันตรงครับ เอาทรายมาใส่อีกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็คือจะมีทรายอยู่เป็นร่องตรงกลางนะครับ คือมันก็จะดูดน้ำจากทรายพวกทรายพวกอะไรก่อน พอมันโตรากมันขยายแล้วมันก็จะไปเจอปุ๋ยหมักที่อยู่รอบนอกนะครับผมทำวิธีนี้มันก็เกิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำวิธีไหนบ้างนะในการชำตัวหญ้าหวานนะครับในการชำต้นหญ้าหวาน ทีนี้เราก็รดน้ำ ส่วนมากผมก็จะเอาใบไม้พวกนี้นะครับ มาวาง ใบไม้เยอะ ทำเป็นให้มัน ชื้นนะครับ ทีนี้พอเรา ขยายหรือว่าพอเราเอาออกไป ในกระถางแล้ว พวกดินพวกนี้เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกก็ต้อง พิถีพิถันนิดนึงนะครับ เสร็จนะครับ การชำวิธีการชำหญ้าหวาน ของผม ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ ให้เพื่อนๆดูผลงานนะครับว่าที่ผมชำแล้วมันเป็นยังไงนะครับ พอเราชำเสร็จแล้ว ให้เราเอา ต้นหญ้าหวานของเรานะครับ มาอยู่ในที่ร่ม ที่มืดนะครับ เนี่ย นี่คือออเดอร์มาต้นละ50 บาทนะครับเนี่ย พวกนี้50 บาทนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมขายแพงหรือเปล่าแต่ในพื้นที่ของผมไม่มี แล้วผมก็เสนอลูกค้าไปเขาก็เอานะครับ เขาเคยมาเอาแล้วหลายรอบนะครับ เคยมาเอาผมแนะนำแล้วเขาก็ไปปลูกพวกใบเขาก็มา เขามาชิมแล้วเขามาซื้อด้วยนะครับแต่ ผมก็แบ่งปันไปให้นะ ไม่ได้เอาตังค์นะครับพวกใบ สำหรับพวกนี้เราก็เอา ถังครอบไว้นะครับ ครอบอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ให้มันโดนแดด หรือโดนแดดน้อยที่สุด โอเคสำหรับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ